เก้า นิสัยแปลกประหลาดที่คนฉลาดเขามีกัน ลองเช็คตัวเองดูว่าคุณมีกี่ข้อ หนึ่ง ชอบพูดคนเดียว การพูดคนเดียวอาจทำให้ดูเหมือนคนบ้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่อาจเป็นสัญญาณของความคิดความจำ และทักษะการรับรู้ขั้นสูงก็เป็นได้ สอง ชอบวาดเส้นขยุกขยิก คนที่ชอบลายเส้นที่ยุ่งเหยิง มีแนวโน้มที่จะเป็นคนฉลาด เนื่องจากสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์ในด้านการกระตุ้นความจำ ให้เกิดไอเดียได้หลากหลายยิ่งขึ้น สาม การมีโต๊ะที่รกๆ หลายคนคิดว่าคนที่ฉลาดน่าจะมีการจัดระเบียบความคิดที่ดี ชอบสิ่งที่ดูเรียบร้อย แต่ใครจะรู้หรอว่าในสภาพที่ยุ่งเหยิงนั้น มันสามารถช่วยทำให้เขาคิดไอเดีย และมีความคิดที่สร้างสรรค์ได้มากขึ้น สี่ ชอบฝันกลางวัน หลายๆ ครั้งที่การปล่อยให้ตัวเองคิดไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ยาก จนนำมาสู่การแก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่ดีกว่า และคนฉลาดจะใช้จิตใจเป็นตัวชี้นำ เพื่อค้นพบวิธีในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้นกว่าเดิม ห้า อยู่จนดึก คนฉลาดมักตื่นนอนในเวลากลางคืน สมองโลดแล่นในช่วงเวลากลางคืนมากกว่ากลางวัน เนื่องจากความสงบทำให้สามารถใช้ความคิดได้ดีกว่า หก ชอบอาบน้ำเย็น เพราะน้ำเย็นสามารถช่วยให้ร่างกายรู้สึกกระฉับกระเฉง และทำให้อารมณ์ดี ทั้งยังช่วยให้ความจำมีการพัฒนาได้มากขึ้นด้วย เจ็ด นั่งสมาธิทุกวัน การฝึกนั่งสมาธิเป็นประจำ ช่วยทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เป็นการพัฒนาสมอง และเป็นหนึ่งในนิสัยที่คนฉลาดมีมากกว่าคนทั่วไป แปด ชอบอยู่คนเดียวบ่อยๆ เพราะรู้สึกว่าน่าจะเอาเวลานี้ไปมุ่งเน้นในเรื่องที่จำเป็นมากกว่า เก้า ประเมินตัวเองได้เสมอ คนฉลาดจะสามารถประเมินตัวเองได้ว่ามีศักยภาพแค่ไหน สามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ประมวลผลและนำไปสู่ทางเลือกที่ดีกว่า